กลางค่ำคืนเดือนเพ็ญเหนือยอดไม้ดำทะมึนของเทือกเขาภูพาน มีกระท่อมไม้เก่าหลังหนึ่งแอบซ่อนตัวเงียบสงบอยู่กลางป่าลึก ที่มีเพียงแสงไฟสลัวจากตะเกียงน้ำมันลอดออกมาทางประตูไม้ไผ่ เผยให้เห็นเงาสองเงานั่งสนทนาเงียบๆ ทิดเคนกับมน สหายรักพรานป่าแห่งบ้านท่าศาลา มันยังไม่ตายนะมนสมิงตัวนั้น ทิดเคนกระซิบพลางหยิบขวดยันขึ้นมาจากกระเป๋าผ้าเก่า พร้อมกับกระซิบเพื่อนรักว่าฉันเห็นรอยกรงเล็บมันแล้วเมื่อคืน แค่รอยของมันก็ทำให้ควายในหมู่บ้านตกใจล้มตายกันหมดแน่ เมื่อมนที่ได้ยินเช่นนั้นมือก็พลันลูบไปที่มีดพรานของพ่อ ซึ่งผูกติดเข็มด้ายแดงที่พกติดตัวอยู่ตลอดเวลา คราวนี้เราต้องไปให้ถึง และให้เห็นกับตาว่ามันใช่สมิงแก่ที่ลือกันมานานนั้น หรือเปล่า มนพูดขึ้นด้วยสีหน้าที่ขึงขัง จากนั้นทั้งสองเก็บข้าวของสัมภาระ ที่เตรียมไว้ออกเดินทางขึ้นเขาในรุ่งเช้าวันต่อมากับบรรยากาศเส้นทางที่เต็มไปด้วยหมอกเย็น และเสียงแปลกประหลาดของสัตว์กลางคืนที่ไม่คุ้นเคย เมื่อทั้งสองเดินทางมาถึงเขตป่าที่ว่านั้นพลัน ก็พบกับกระท่อมเก่าๆหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางป่าลึกที่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนมาสร้างไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะดูจากสภาพกระท่อมแล้วนั้นก็ดูเหมือนจะทำมานานแล้ว ทั้งสองเลยตัดสินใจตกลงกันว่า จะหยุดพักที่กระท่อมร้างกลางป่านั้น ที่ที่เป็นกระท่อมเดียวกับที่คนเฒ่าคนแก่เล่าว่า เคยมีคนตายเพราะเจอสมิงแก่ในตอนกลางคืน โดยบรรยากาศในคืนวันแรกนั้น เต็มไปด้วยความเงียบสงัด และน่าสะพรึงกลัวที่ไม่มีแม้ แต่เสียงจิ้งหรีดเรไร หรือสัตว์ป่าใดๆร้องเลยสักนิด ทั้งสองทิดเคนกับทิดมนพากันนั่งนิ่งอยู่บน กระท่อมไม้เก่าหลังนั้นอย่างเงียบๆกับมือทั้งสองข้างที่ยังกำปืนไว้แน่น สักพักทิดเคนก็พูดขึ้นพลางความเงียบสงบนั้นว่าวันนี้ มันเงียบแปลกๆจริงๆว่าไหมเพื่อนรัก เมื่อมนที่ได้ยินเช่นนั้นก็ตอบกลับไปทันทีว่า ใช่มันก็แปลกเหมือนที่ว่าจริงๆนั่นแหละ จากนั้นทิดเคนก็พลันล้วงเอายาเส้นที่อยู่ในกระเป๋าที่ได้พกติดตัวมาด้วยออกมามวนสูบกับเพื่อนรักเผื่อจะได้คลายเครียด และตัดกับบรรยากาศที่เงียบสงบ และในค่ำคืนที่เงียบสงบกลางป่าลึกนั้น มีเพียงแสงไฟวูบวาบขึ้นมาที่หน้ากระท่อมกับควันบุหรี่ที่พุ่งโขมงไปทั่วบริเวณ ขณะที่ทั้งสองดูดบุหรี่คุยอะไรกันไปเรื่อยเปื่อย ช่วงเวลานั้นก็ไม่รู้ว่าดึกแค่ไหนอยู่ๆพลัน ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องให้ช่วยดังมาจากไกลๆ จนทิดเคนที่ได้ยินเช่นนั้นเลยถามมน เพื่อนรักขึ้นมาว่ามึงได้ยินเสียงผู้หญิงเหมือนกูได้ยินไหม มนเลยตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาว่า ได้ยินกูก็นึกว่ากูได้ยินคนเดียวเหมือนกัน ทั้งสองต่างนั่งแน่นิ่งสายตาจดจ้องหาที่มาของเสียงนั้น จนเวลาล่วงเลยถึงรุ่งเช้าก็ยังไม่พบสิ่งผิดปกติแต่อย่างใด แต่ในเงาจันทร์คืนถัดมาขณะที่มนออกไปกรอกน้ำในลำธารใกล้ๆนั้น ทิดเคนที่อยู่กระท่อมคนเดียวพลัน ก็ได้ยินเสียงคลืดคลาดดังขึ้นบริเวณรอบๆกระท่อม ราวกับว่ามีสัตว์ใหญ่กำลังเดินย่ำบนใบไม้อยู่ใกล้ๆ และในตอนแรกนั้นก็นึกว่าเป็นเสียงของมน เพื่อนรักแต่ก็ไม่ใช่แต่อย่างใด หลังจากเสียงเหยียบใบไม้นั้น เงียบไปสักพักไม่นานก็ได้ยินเสียงคำรามต่ำๆดังแว่วขึ้นมาจากแนวชายป่า เสียงนั้นมันไม่ใช่สัตว์ธรรมดาแน่ มันมาแล้ว ทิดเคนพึมพำขึ้นในใจก่อนที่ไฟในตะเกียงนั้น กระพริบไหวไปวูบหนึ่งคล้ายๆ กับว่ามีเงาดำสูงใหญ่เดินผ่านหน้าต่างนั้นไป และทันใดนั้นพลันก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของมนดังขึ้นจากความมืด เมื่อได้ยินเช่นนั้นทิดเคน เพื่อนรักก็คว้าเอาปืนลูกซองคู่ใจรีบกระโจนออกจากกระท่อม พร้อมตะเกียงในมือไปยังที่มาของเสียงนั้นทันทีแม้เปลวไฟนั้นจะส่องไปไม่ไกลนัก แต่เขากลับเห็นอะไรบางอย่าง รอยเท้าที่แปลกประหลาด เหมือนรอยสัตว์ใหญ่ผสมกับรอยเท้ามนุษย์ลึกลงไปในโคลนริมธารยาวผิดธรรมชาติ และมีคราบเลือดสีดำคล้ำหยดห่างออกไปเป็นทาง มนได้ยินไหม มน ทิดเคนตะโกนขึ้น แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับจากมน เพื่อนรักแต่อย่างใดทิดเคนเลยตั้งสติหยิบเอาใบมีดยันจากคอเสื้อขึ้นมาจับแน่น กับหัวใจที่เต้นแรงรัวไม่ต่างจากเสียงป่าที่เริ่มแปลกประหลาด จักจั่นที่เคยร้องระงมพลันก็เงียบสงบไปไม่มีแม้ แต่เสียงนกกลางคืนร้องจนแม้ กระทั่งแต่เสียงลมหายใจก็เหมือนจะสะท้อนกลับมาเบาๆ ทิดเคนเดินตามรอยเท้านั้นไปเรื่อยๆจนถึงซอกหินริมลำธาร และตรงนั้นเองเขาก็เห็นมนนั่งนิ่งอยู่ใต้ต้นไทรที่ใบหน้าของมนนั้นแข็งราวกับถูกสะกด และสายตาที่ไร้แวว และข้างหลังมนนั้น ก็มีเงาดำร่างใหญ่สูงกว่า2 เมตรยืนอยู่ในเงามืดข้างต้นไม้ใหญ่ ที่ดวงตามันแวววาวเหมือนสัตว์ แต่สว่างวาบราวกับเปลวไฟแววตานั้นมันเหมือนกับแววตาของคนที่เคยเป็นมนุษย์มาก่อน จากนั้นทิดเคนก็ไม่รอช้ายกปืนขึ้นแล้วลั่นไกใส่ร่างที่ยืนอยู่ตรงหน้านั้นทันที ปัง กระสุนแผดเสียงฝ่าความเงียบกระแทกใส่ร่างเงาดำนั้นจนมันผงะ และร้องคำรามขึ้นอย่างโกรธเกรี้ยวแล้วร่างของมันก็ถอยกลับเข้าสู่เงาไม้ ก่อนจะหายไปในความมืดพร้อมเสียงพึมพำคล้ายคนแก่คำราม จากนั้นร่างมนก็ล้มลงหมดสติก่อนที่ทิดเคนจะวิ่งเข้าไปพยุงตัวเขาแล้วพลันไปเห็นบนหลังของเพื่อนสนิท ที่มีรอยกรงเล็บ5แฉกลึกลงไปในเนื้อที่แดงฉาน และยังอุ่นราวกับเพิ่งถูกข่วนเมื่อครู่จากนั้นทิดเคนก็ได้พยุงพามนกลับมาที่ยังกระท่อม จนคืนนั้นเองทิดเคนก็ได้จุดไฟล้อมกระท่อมวางยัน และเชือกมนไว้รอบบริเวณกระท่อม เพื่อไม่ให้สัตว์ร้ายนั้นเข้ามา และการจุดไฟแบบนั้นไม่ใช่แค่ป้องกันสัตว์ร้ายนั้นอย่างเดียว แต่เพื่อรอใครบางคนที่เขาเคยได้ยินชื่อที่ว่าแกชอบปรากฏตัวอยู่ในแถวป่าแห่งนั้น หมอผีคำแห่งดอนย่านางผู้ที่เคยสะกดสมิงเฒ่าเมื่อ10 ปีก่อน จนกลางดึกในคืนจันทร์เต็มดวงนั้นอยู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าแผ่วเบาเดินลัดเลาะมาตามทางป่าก่อนเงาของชายชราในเสื้อคลุมผ้าฝ้ายเก่าๆจะปรากฏตรงทางเข้ากระท่อม ล้อมยันไว้หรือยัง เสียงแหบแห้งแต่หนักแน่นของหมอผีคำนั้นดังขึ้นจนทำเอาทิดเคนนั้นสะดุ้งตกใจขณะที่มือยังถือปืน และประคองร่างมนที่เพิ่งได้สติกลับมาเพียงครึ่งเดียว แล้วทิดเคนเลยพูดขึ้นต่อว่า ผีมันกัดเพื่อนผมไปแล้ว ผมยิงมันไป แต่มันไม่ล้ม หมอผีคำพยักหน้าช้าๆก่อนที่จะหยิบกระบอกไม้ไผ่เก่าออกมาข้างในนั้นบรรจุด้วยขี้ผึ้งพระธาตุและเศษกระดูกเปลวไฟแล้วโรยไปยังรอบๆกระท่อมอย่างชำนาญพร้อมสวดมนต์เสียงต่ำเป็นถ้อยคำโบราณ ตัวมันไม่ตายด้วยลูกปืน หมอผีคำพูดขึ้น เพราะมันคือสมิงแก่ผู้กลืนวิญญาณหมอผีเมื่อ70 ปีก่อน ตำนานสมิงแก่จึงอาจถูกรื้อฟื้นขึ้นอีกครั้ง เพราะแต่ก่อนนั้นวิญญาณของหมอผีชื่อแสนเพียง ผู้ฝืนพิธีกรรมผนึกสมิงในอดีต โดยเขานั้นได้ตายอยู่กลางป่าภูพาน และร่างของเขาเองนั้นก็ถูกกลืนกลายเป็นสมิงวิญญาณของเขาก็เลยอาฆาต และเดินป่าออกหากินด้วยความหิวเลือด หมอผีคำยังพูดต่ออีกว่า มันไม่ได้ฆ่าแค่สัตว์ แต่มันดูดวิญญาณพรานและคน มีของแล้วแปลงพลังนั้นเป็นของมันเอง และรอยข่วนที่มนเจอนั้นคือพิธี ตรึงสมิง หากไม่ถอนตอนนี้ มนจะกลายเป็นสมิงรุ่นถัดไป ขณะที่หมอผีคำกำลังเตรียมพิธีล้างอาถรรพ์พลัน ก็ได้ยินเสียงขู่คำรามที่พัดมากับลมดังมาจากแนวไม้ไผ่หลังเขา และแล้วมันก็ปรากฏ สมิงแก่ร่างดำสูงใหญ่ ดวงตาสีแดงเพลิงเขี้ยวแหลมยาว จนยื่นพ้นปากขนของมันหนาดังสัตว์ป่าผสมปีศาจเดินสองเท้าเหมือนคน แต่เต็มไปด้วยกลิ่นสาบที่มืดมน จากนั้นหมอผีคำก็จุดคบไฟในมือขวา พร้อมกับคำภาวนาในปากดังก้องแทรกไปกับเสียงลม กลับไปซะแสนเพียง วิญญาณเจ้ายังไม่ถึงเวลานิพพาน จากนั้นสมิงก็คำรามดังลั่นสั่นสถานราวกับว่าแสงจันทร์สั่นไหว พร้อมกับเงาของมันที่พุ่งเข้าหาหมอผีคำ แต่ยังไม่ทันที่จะถึงร่างหมอผีคำแสงไฟจากยันก็ปะทะเงาสมิงนั้นจนกลิ่นควันโบราณลอยคลุ้ง พร้อมกับเสียงร้องคำรามด้วยความโกรธก่อนจะหายไป รุ่งเช้าหลังเผชิญหน้ากับสมิงแก่บรรยากาศ รอบกระท่อมยังอึมครึมราวกับเงาของความตายยังวงเวียนอยู่ไม่ไกล กับมนที่นอนหลับตาไข้ขึ้นสูงตัวสั่นอย่างกับมีไฟในอก ตรงแผ่นหลังรอยกรงเล็บของสมิงเปลี่ยนเป็นสีดำคล้ำ และค่อยๆแตกเป็นเส้นลายเหมือนเถาวัลย์แผ่เข้าสู่กลางหลัง จากนั้นหมอผีคำก็ได้เตรียมของทำพิธีทันที โดยมีขันน้ำมนต์7 วัด เทียนสะเดาะ ดินสามป่าช้า ใบสะเดา เถ้าอังคารผู้ตายวันอังคาร และแหวนอาคมที่ทำจากงาช้างเก่า มันฝังเงาวิญญาณไว้ในตัวมนแล้ว ถ้าไม่ถอนคืนนี้ ร่างจะกลายเป็นเหยื่อ วิญญาณสมิงจะเข้ายึดแทน หมอผีคำขึ้นพูดเบาๆ ก่อนที่ทิดเคนจะช่วยก่อกองไฟขึ้นกลางวงแล้วนำยันปักไปทั้งสี่ทิศ รอบๆตัวมนตามที่หมอผีคำนั้นบอก จากนั้นเสียงสวดคาถาโบราณเริ่มดังก้องอีกครั้ง นะโมปกาเมติยา สุตรารณรัง พุทธสวาหะ แด่ดวงวิญญาณที่ถูกสะกดจงคืนวิญญาณนั้นให้แก่ข้า จากนั้นหมอผีคำเริ่มหยดน้ำมันลงบนรอยแผลเสียงแผลนั้นดังชาเหมือนน้ำที่หยดลงบนเหล็กร้อน ทำเอาร่างมนนั้นสะดุ้งโหยง และตะโกนเสียงแหลม แต่เสียงที่ร้องขึ้นนั้นมันไม่ใช่เสียงของมนอีกแล้ว เจ้าไม่มีสิทธิ์ เขาเป็นของข้าแล้ว เสียงนั้นฟังคล้ายคนแก่แต่ก้องทุ้ม และเต็มไปด้วยพิษแค้น จนดวงตามนลืมขึ้นเป็นสีแดงสดเหมือนกับดวงตาของสมิงเมื่อคืน หมอผีคำสบตาแต่มนก็ไม่หลบสายตาแต่อย่างใดหมอผีคำ จึงพลางยกแหวนอาคมที่ถืออยู่วางลงบนหน้าผากมนนั้นทันที แล้วพูดต่อว่าจงเปิดทางให้เจ้าของร่างเงาผูกไว้ต้องถูกคลาย บัดนั้นร่างของมนก็กระตุกแรงขึ้นเรื่อยๆเหมือนบางอย่างกำลังจะหลุดออกมา และทันใดนั้น ก็มีไอเงาดำรูปร่างคล้ายเงาสัตว์ลอยออกจากกลางหลังมนพุ่งเข้าใส่หมอผีคำ แต่ยังไม่ทันจะถึงตัวหมอผีคำแหวนอาคมที่ถืออยู่ในมือ ก็สว่างวาบจนเงาดำนั้นร้องโหยหวนก่อนจะแตกกระจายหายไปในอากาศ จากนั้นร่างมนก็ทรุดลงหายใจแรงเหมือนคนรอดตาย ก่อนที่หมอผีคำจะพ่นลมหายใจช้าๆแล้วพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้งว่าพ้นแล้วแต่เจ้าสมิงมันยังอยู่ หลังพิธีชำระเงาวิญญาณในคืนนั้นร่างของมนกลับฟื้นขึ้นแม้ดูอ่อนแรง แต่สิ่งที่น่ากังวลคือเล็บมือของเขายังคงเป็นสีคล้ำหนา เหมือนสัตว์ป่าราวกับส่วนหนึ่งของคำสาปยังฝังอยู่ในสายเลือด ข้าถอนแค่เงา ไม่ใช่รากเหง้า หมอผีคำพึมพำขึ้นพร้อมกับเพ่งตาแดงโรดมองไปที่เขตแนวป่า และในคืนนี้ที่แสงจันทร์ส่องสว่างขึ้นเต็มดวงอีกครั้งกับท้องฟ้า ที่เปิดจนเห็นดาวได้ชัด แต่ป่าโดยรอบนั้นกลับเงียบสนิทผิดปกติ ไม่มีแม้เสียงจิ้งหรีดเรไรที่เคยร้อง ไม่มีแม้แต่เสียงลมที่เคยพัด มีเพียงกลิ่นเน่า และความรู้สึกเย็นจัดที่แทรกมาทุกขณะ มันจะกลับมาอีก ข้าจะเป็นคนจบทุกอย่างเอง จากนั้นหมอผีคำจึงวางใบยันสุดท้ายลงบนแท่นหินบูชาโบราณกลางลานป่า พิธีล่าครั้งสุดท้ายได้เริ่มขึ้นแล้ว หมอผีคำแก่ก็สวมสายรัดหัวที่ทำจากหนังเสือสมิงตัวแรกที่เขาเคยสะกดได้ ส่วนทิดเคนนั้นแบกปืนยาวที่ลูกกระสุนยัดด้วยผงเถ้าโบราณ ส่วนมนที่ถึงแม้ยังอ่อนแรงแต่กลับเดินไปยังลานพิธีอย่างไม่ลังเล และทันใดนั้น อยู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าหนักๆกระแทกพื้นดิน พร้อมกับต้นไม้ใกล้ๆที่ทั้งสองอยู่นั้นก็โค่นลง แล้วก็ปรากฏร่างสมิงแก่ในร่างมนุษย์ผสมสัตว์ค่อยๆเดินโผล่ออกมาจากเงาไม้กับขนที่สีดำเงาวาว และดวงตาแดงฉานที่เต็มไปด้วยความแค้นและหิวกระหาย บนคอของมันยังห้อยลูกกระพรวนโบราณ ที่ว่ากันว่าใครได้ยินเสียงกระพรวนนี้ จะตายภายใน7 วัน จากนั้นหมอผีคำก็เริ่มสวดเสียงดัง พร้อมกับม้วนผ้ายันในมือที่ลุกเป็นไฟก่อนที่มนจะเดินออกไปยืนข้างหน้าแล้วพูดขึ้นว่า แกจะเอาร่างข้าไปไม่ได้อีกแล้ว สมิงนั้นแสแยะยิ้มจนเห็นเขี้ยวยาว แล้วก็กระโจนพุ่งเข้าใส่พิธี หมอผีคำก็ไม่รอช้าใช้จังหวะนั้นขว้างยันเพลิงปะทะเข้ากลางตัวสมิง จนสมิงนั้นมันร้องคำรามและปัดเปลวไฟออก ทิดเคนที่ถือปืนอยู่นั้น ก็รีบลั่นไกลอย่างไม่ลังเลเสียงปืนดังปั้งสั่นสถานไปทั้งป่า กระสุนอาคมพุ่งเข้ากลางอกสมิงนั้นอย่างจัง จนร่างของมันหงายหลังตีลังกาออกไปด้วยแรงกระสุน แต่กระสุนนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรสมิงนั้นได้มีเพียงแค่รอยช้ำๆที่หน้าอกของมันเท่านั้นเองจากนั้นร่างสมิงนั้นมันก็ลุกพรวดพราดขึ้นแล้ว เดินตรงดิ่งเข้ามาหามนอีกครั้ง ไม่พอต้องใช้เลือดที่เคยถูกมันตรา หมอผีคำพึมพำขึ้นแล้วตะโกน มนทำมันตอนนี้ มนที่ได้ยินเช่นนั้นก็ควักมีดปลายแหลมที่พ่อให้ไว้ ก่อนที่จะอาบเลือดตัวเองแล้ว พุ่งเข้าแทงไปยังกลางอกสมิงอย่างรวดเร็ว จนสมิงแก่นั้นส่งเสียงคำรามกรีดร้องสุดท้ายดังสถานไปทั้งหุบเขา ก่อนที่ร่างสมิงนั้นจะดิ้นทุรนทุรายเหมือนไฟเผาไปทั้งร่างแล้ว ไม่เป็นเปลวดำละลายลงไปกับพื้นหิน เหลือให้เห็นเพียงกระพรวนโบราณที่ตกอยู่กลางลานพิธี จากนั้นร่างมนก็ทรุดตัวลง ทิดเคนที่เห็นก็ได้รีบไปประคอง เพื่อนไว้แล้วหมอผีคำก็เดินเข้ามาใช้มือวางบนหัวทั้งสองแล้วพูดว่า คำสาปจบแล้ว แต่อาถรรพ์ป่าภูพานจะไม่มีวันหมดไป จำไว้ใครที่มองป่าแค่เหยียบ ก็จะไม่มีวันรอดจากเงาของมัน รุ่งเช้าทั้งสามคนก็เดินออกจากป่าด้วยแสงแรกของวัน กับกระพรวนโบราณที่ถูกฝังไว้ใต้หินศักดิ์สิทธิ์พร้อมยันผนึกสุดท้าย